รู้ไหมคะว่าที่อเมริกาถ้าอายุครบถึง ห้าสิบ นะคะ คุณหมอเขาก็จะเหมือนกึ่งๆบังคับเราให้ไปตรวจเช็คลำไส้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเขาเลื่อนมาเป็นอายุ สี่สิบห้า แล้วนะคะ พอ สี่สิบห้า เนี่ยเขาก็จะให้เราอะไปตรวจเช็คลำไส้ว่ามีติ่งเนื้ออะไรที่มันผิดปกติไหม เราจะได้ protect เอาไว้ก่อนที่มันจะเป็นอะไรไปมากกว่านั้นนะคะ วันนี้นุชก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการที่จะพาคุณสานะคะ ไปโรงพยาบาลที่ ยู ที Southwestern นะคะ ที่ดัลลัสนะคะ จะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะคะว่ากระบวนการเนี่ยมันเหมือนกันหรือต่างกันจากกับที่เมืองไทยไหม หรือว่าใครที่กำลังจะมี plan จะไปจะได้รู้คร่าวๆนะคะ ว่าเป็นยังไง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ Insurance cover ไหม ถ้ายังไงมาดูติดตามคลิปนี้เลยนะคะ
จริงๆแล้วคุณหมอนัด สิบเอ็ด โมงนะคะ แต่นี่คุณหมอให้ไปถึงก่อนไปถึง เก้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็รถติดนะคะ มีอุบัติเหตุมีรถพยาบาล รถตำรวจเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เลยต้องรีบๆไปนะคะ พอไปถึงนะคะ เขาก็จะมีเอกสารนี้กับ number ให้นะคะ เพื่อที่จะดูว่าตอนนี้ผู้ป่วยนะคะ อยู่กระบวนการไหนในห้องนู้นนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นห้องที่สอบถามเรื่อง insurance ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องพักฟื้นยาสลบนะคะ
เพื่อเตรียมตัววาง
ก่อนเข้าไปในห้องอีกทีหนึ่ง เขาก็ให้มานั่งเป็นเพื่อนผู้ป่วยได้นะคะ อันนี้นะคะก็รอเวลานะคะ หลังจากนั้นทางคุณสานะคะก็เข้าไปในห้องนั้นแล้ว แล้วก็นุชก็เลยหิวมากนะคะ ก็ว่าจะลงไปหาอะไรกิน ถามทางพนักงานแล้วเขาบอกว่าด้านล่างมีคาเฟ่นะคะ ก็นุชเอาของเตรียมมาเต็มเลยนะคะ พวกของกินนะคะ เพราะตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรขายนะคะ แล้วก็คิดว่าจะกินตรงที่นั่งรอได้ แต่ตรงนั้นเขาให้กินแต่น้ำนะคะ ไม่สามารถเอาของกินมากินได้นะคะ ก็เลยต้องลงไปชั้นหนึ่งค่ะ นี่นะคะก็เป็นเจอร์ซี่ไม้นะคะ เป็นแซนด์วิชนะคะ แล้วก็มีของกิน มีน้ำ มีอะไรมาครบ ไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะคะ พอกินเสร็จนะคะ ก็เดินเข้ามาเพื่อที่จะมารอตรงที่รอคนไข้ตรงนี้นะคะ ก็หาที่นั่งนะคะ คนก็เริ่มเยอะแล้วหาที่นั่งยากนะคะ
พอรอได้ไม่นานนะคะ เขาก็เรียก
จิตราเรียกเข้าไปแล้วนะคะ เร็วมากเลย ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะคะ วันนี้อุตส่าห์เตรียมงานมาทำเยอะเลย ตอนนี้คุณสาก็ออกมาแล้ว แล้วก็พยาบาลก็บอกตั้งแต่เดินเข้ามาเลยว่าทุกอย่างโอเค ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ไม่เจออะไรทั้งสิ้นนะคะ ลำไส้โอเคเลย แล้วก็พยาบาลใจดีมากๆเลยนะคะ เขาก็แบบถามว่าเรามาจากที่ไหน เพราะเขาดูจากนามสกุลยาวๆของเรานะคะ เขาก็เดาว่าเป็นคนไทยนะคะ ส่วนคุณพยาบาลนี้นะคะ เขาก็มาจากมาเลเซียนะคะ ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะ เขาแบบนิสัยดีมากๆ take care ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเขาก็ clean ให้นะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ ก็เตรียมตัวพักฟื้นอีก พอกลับมาถึงนะคะ คุณสาก็หิวมากๆนะคะ เพราะเมื่อวานกินได้แค่น้ำและยาทั้งวันเลยนะคะ ก็เลยนี่นะคะ เตรียมข้าวหมูแดงที่ซื้อมาจากวัดไทยนะคะ แล้วก็อันนี้หนมครกนะคะ จะซื้อมาลองเปรียบเทียบดูกับหนมครกดังๆที่ฮิตๆกันนะคะ ว่าจะอร่อยไหมจากวัดไทยนะคะที่ขนมครกที่เขาฮิตๆกันนะคะ
ดีมากเลยที่
มีน้องที่สนิทนะคะ เขาเอามาฝากนะคะ ไม่งั้นก็ตกเทรนไม่ได้กิน เพราะว่านุชไม่ได้รู้ข่าวอะไรกับเขาเลยนะคะ แต่พอได้กินแล้วขนมครกที่เขาฮิตกันอร่อยดีนะคะ ส่วนของวัดไทยสงสัยมันอาจจะจืดไปหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะเก็บไว้สองวันแล้ว ก็เท่ากับว่าอันนู้นที่เขาฮิตกันอร่อยกว่า แล้วก็เวลาทำนะคะ เห็นเขาบอกว่าต้องคว่ำลงนะคะ แล้วมันจะอร่อยกว่า ถ้าเราหงายนะคะ อันนี้ก็เลยนี่นะคะ ก็ทำแล้วก็ลองชิมเปรียบเทียบดู คุณสาก็บอกว่าอันนู้นอร่อยกว่าเหมือนกันค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะหลังจากคุณสากินข้าวเสร็จนะคะไม่ถึงห้านาทีเขาก็ง่วงแล้วนะคะเพราะเมื่อคืนเขาต้องตื่นมาตั้งแต่ตีสี่นะคะมากินยาเม็ดแล้วก็นอนพักได้อีกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ ตื่นมาตอนตีห้ามากินยาน้ำแบบนี้นะคะแล้วก็ผสมน้ำเต็มแก้วนี้นะคะแล้วก็ต้องกินให้หมดนะคะ แล้วหลังจากกินหมดนะคะก็คิดว่าเขาก็คงเข้าห้องน้ำอีกหลายรอบเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะเคลียร์ของในลำไส้ออกไปนะคะก็เลยเนี่ยแหละค่ะก็เพลียนุชก็ให้เขาพักผ่อนเข้าไปนอนแล้วแล้วก็ยกเตียงขึ้น แบบสูงหน่อยเพราะว่าเพิ่งกินไปไม่งั้นอาจจะเป็นกรดไหลย้อนได้นะคะ เผื่อใครที่กำลังจะไปตรวจลำไส้แบบนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะสรุปเป็นแบบสั้นๆคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะคะว่ามีกระบวนการคร่าวๆยังไงบ้างเพื่อการเตรียมพร้อมนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะของคุณสานะคะแล้วของนุชต้นเดือนเมษานะคะก็ต้องไปเหมือนกันแบบเดียวกันเลยนะคะแล้วครั้งนี้นะคะหลังจากที่คุณสาเขาออกมาแล้วเนี่ย คุณหมอพยาบาลเขาก็บอกนะคะว่าทุกอย่างโอเคเรียบร้อยไม่มี อะไรที่ผิดปกตินะคะทุกอย่างปกติหมดเลย ตรวจอีกทีก็คืออีกสิบปีเลยนะคะก็อย่างอย่างที่บอกค่ะที่นี่เขาจะมีการแบบ โปรเทคเอาไว้ก่อนทุกๆโรคเท่าที่ทำได้อย่างตรวจมะเร็งเต้านมอะไรเงี้ยก็ต้องไปทุกปีนะคะนุชก็ไปตรวจทุกปีส่วนการตรวจลำไส้เนี่ยเขาก็จะตรวจอย่างเงี้ยค่ะพอสี่สิบห้าอายุครบสี่สิบห้าไปตรวจใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็อีกสิบปีก็ไปตรวจอีก อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆนะคะแค่ดูตรงแผ่นนี้นะคะ นี่คือแผ่นอธิบายนะคะว่าจะต้องเตรียมพร้อมตัวเองอะไรยังไงบ้างนะคะที่ก่อนที่จะไปตรวจลำไส้นะคะต้องเจ็ดวันก่อนหน้าที่จะไปนะคะก็คือจะต้องเหมือนต้องระวังการกินละเรื่องอาหารละว่าไม่ควรกินแบบพวก ถั่วแข็งๆหรือว่าอะไรที่มันจะทำให้เราย่อยยากนะคะ แล้วก็ สามวันก่อนหน้านะคะก็ ต้องแบบ กินได้แค่ ประมาณว่าถ้ากินได้แค่เนื้อสัตว์ก็จะดีแล้วก็ลดพวกคาร์บแล้วก็ พวก นมหรือพวก อาหารอะไรที่หรือน้ำอะไรที่จะเป็นสีแดงนะคะเขาก็ให้หลีก ค่ะแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่จะไปหาคุณหมอนะคะ คราวนี้จะเริ่มสติ๊กมากขึ้นก็คือเขาจะ ให้กินได้แค่น้ำเปล่าๆอ๋อน้ำกับยาเท่านั้นนะคะซึ่งน้ำเนี่ยสามารถที่จะดื่มกาแฟที่ไม่ใส่นมเนยอะไรได้หรือว่าชาที่ไม่ใส่นมเนยได้แล้วก็น้ำผลไม้ที่ไม่มีเนื้อผลไม้ได้นะคะแล้วก็เจโล่นะคะที่เป็นวุ้นๆแต่ว่าห้ามเป็นสีแดงนะคะจะได้แค่สีเขียวสีอะไรที่มันแตกแตกต่างนะคะ แล้วก็อาจจะกินน้ำซุปอะไรที่ไม่มีเนื้ออะไรได้ อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ที่เหลือก็จะมียาให้สองอย่างนะคะคือยาเม็ดสองเม็ดแล้วก็ยาขวดแบบนี้ที่มีน้ำนะคะสองขวดนะคะต้องผสมกับน้ำแล้วก็ดื่มนะคะแล้วรู้สึกว่านะคะเหมือนกับว่า ยาที่เป็นน้ำเนี่ยจะมีสองเวอร์ชันเพราะว่าเห็นพยาบาลเขาถามอยู่ว่ายูกินแบบขวดเล็กหรือว่าขวดใหญ่นะคะซึ่งอันนี้คุณสาเขากินแบบขวดใหญ่แล้วเอ้ยกินแบบขวดเล็กนะคะแล้วนุชก็กินได้แบบขวดเล็กมาเหมือนกันก็ใส่ น้ำลงไปนะคะยาลงไปแล้วก็ใส่น้ำให้ถึงตรงขีดนี้นะคะเสร็จแล้วก็แค่คนคนคนนะคะตอนแรกนุชเข้าใจว่ามันจะเป็นแบบว่าหนืดหนืดแบบมีแบบติ๊กติ๊กแบบมีความเข้มข้นอะไรแบบนี้เพราะเห็นเพื่อนที่ออฟฟิศเขาไปทำแล้วเขาบอกว่าเขากินแบบนั้นมันจะแบบเหมือนเป็นวุ้นวุ้นนิดๆแล้วเราต้องกลืนนะคะแต่ครั้นี้ไม่ใช่เลยชงแล้วมันก็ยังเป็นน้ำเหลวๆนะคะอันนั้นอาจจะเป็นแบบขวดใหญ่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่แบบนี้แบบน่าจะกินง่ายกว่าแต่เห็นคุณสากับพยาบาลบอกว่ารสชาติก็เหมือนยาค่ะแบบไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ ค่ะสรุปก็คือวันนี้ทุกอย่างผ่านราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะคุณสาก็ปลอดภัยดีแล้วก็ตรวจออกมาแล้วทุกอย่างก็เป็นปกติดีไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงนะคะอีกสิบปีก็ค่อยไปตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะส่วนวันนี้นะคะถ้าใครแบบเป็นหมอเป็นพยาบาลแล้วมีความรู้เรื่องเรื่องการตรวจเช็คลำไส้อะไรพวกนี้นะคะรบกวนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยก็ดีนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่ทุกคนควรจะรู้หรือเปล่าเพราะนุชก็แค่ เป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่รู้แค่นี้นะคะก็เลยอยากจะมาแชร์สำหรับใครที่กำลังเตรียมพร้อมที่จะไปนะคะจะได้รู้คร่าวๆนะคะเพราะตอนแรกที่นุชไม่รู้อะไรเลยนุชก็ค่อนข้างกังวลว่ามันจะต้องเตรียมอะไรมั่งก็เลยอยากจะแชร์เรื่องนี้ให้สำหรับคนอื่นๆด้วยนะคะเดี๋ยวนุชก็ต้องไปเหมือนกันต้นเดือนเมษายนนี้ก็ต้องไปเหมือนกันนะคะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็อ้อส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ราคาที่ทางโรงพยาบาลส่งมาให้ตอนแรกนะคะ คุณสายังแบบเป็น insurance อีกอันนึง ซึ่งเหมือนจะไม่ cover เหมือนเราจะต้องจ่ายเยอะเหมือนกันนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เหรียญนะคะ ถ้าไปโรงพยาบาล อย่างของนุชเนี่ยไปที่ ยู ที Southwestern นะคะ ที่ดัลลัสนะคะ เป็นโรงพยาบาลใหญ่แล้วก็ดีพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็สูงนะคะ แต่ถ้าใครจริงๆแล้วอ่ะการตรวจลำไส้จริงๆมันมีสามอย่างนะคะ จริงๆต้องลองศึกษาดูนะคะ มีแบบที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะๆแบบนี้ก็มีนะคะ ลองศึกษาดีๆ แต่อย่างของนุชนะคะ นุชก็เลยเปลี่ยน insurance ให้คุณสาเป็น insurance เดียวกับนุชนะคะ แล้วก็เอาเด็กๆเข้ามาอยู่รวมเลย ก็ใช้ของที่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็จ่ายเพิ่มค่า insurance ที่นี่โหดมากนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ คุณสาจะต้องจ่ายอยู่เดือนละแปดร้อยกว่าเหรียญเลยนะคะ ถ้ารวมของลูกสองคนแล้ว ส่วนของนุชเนี่ยเป็น insurance ที่เป็นของบริษัท แล้วบริษัทเขาจ่ายให้บางส่วน แล้วนุชก็จ่ายอีกบางส่วนนะคะ ก็คือถือว่าโอเคเลยเป็นของ United Healthcare นะคะ พอคุณสาเปลี่ยนมาเป็น insurance เดียวกับนุชเนี่ย ก็เลย สี่พันห้าร้อย เหรียญ ก็เลยไม่ต้องเสียอะไรเลยนะคะ ก็คือฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นลองเช็คกับ insurance อีกทีนะคะ แต่ส่วนใหญ่ insurance ดีๆเนี่ยเขาจะ cover ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับพวกโปรแกรมอะไรที่มันแบบ เอ่อเหมือนปกป้องไม่ให้เราเป็นโรคร้ายนะคะ อย่างเช่นตรวจมะเร็งเต้านมทุกปี หรือว่า ตรวจลำไส้ หรือว่าอะไรก็ตามที่มันจะ protect นะคะ เขาจะจ่ายให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาก็ไม่อยากให้เราป่วยที่เราก็ต้องมารักษาแพงๆเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะคะ ถ้าอะไรที่นุชรู้นุชก็จะตอบนะคะ ถ้าอะไรที่นุชไม่รู้ แล้วใครที่รู้นะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์ช่วยนุชตอบด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นคำถามอะไรที่ที่นุชไม่ค่อยเข้าใจแล้วมีใครเป็นหมอเป็นพยาบาลมีความรู้ก็รบกวนช่วยกันนะคะ คนอื่นจะได้แชร์แชร์ความรู้กันไปนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วถ้านุชมีอะไรที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์หรือน่าจะแชร์กับเพื่อนๆได้กับทุกคนได้นุชก็จะแชร์นะคะ นุชไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าที่อเมริกาเนี่ยการตรวจลำไส้แบบเนี้ยกับที่เมืองไทยเนี่ยเหมือนกันไหม ค่าใช้จ่ายพอๆกันไหม ถ้าที่นี่สี่ สี่พันห้าร้อยกว่าเหรียญที่เมืองไทยเท่าไหร่อ่ะ แล้วที่เมืองไทยเวลาไปหาแล้ว insurance cover ไหมคะ ใครมีความรู้อะไรพวกนี้นะคะ รบกวนช่วยแชร์ได้เลยนะคะ ด้านล่างเพื่อนๆจะได้รู้กันด้วยค่ะ ค่ะ งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ